วันนี้มาน้ำตกห้วยหลวงครับ เรามาเดินลงมาครับ ประมาณ 200เขาเขียนว่า 273 ขั้น ไปลุยกันดีกว่า ค่อนข้างชันนิดนึง ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงน้ำตกนะครับ แต่ผมเดินลงมาไกลแล้วล่ะ แต่ตอนนี้คือครึ่งทางแล้วครับ ครึ่งทางแล้ว ได้ยินเสียงไหม อย่างชันแหละ เห็นไหมสายน้ำฝนนะเอ้ยสายน้ำตกครับ น้ำตกห้วยหลวงนะครับ ที่ นาจรวย เดินลงไม่เท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเดินขึ้นนี่ โอ้โห สงสัยมีห่อแตกเลย เนี่ยครับทะเลข้างล่าง สวยมากครับ กล้องอาจจะแพนไม่เห็น ไปกันดีกว่า โอ้ รอบนี้สวยงามกว่าทุกแต่ตั้งแต่6 ปีที่แล้วครับผมนานมาแล้ว6 ปีแล้วไม่ได้มาที่นี่ สวยมาก บอกเลยว่าข้างล่างสวยมาก ถ้ำ เป็นน้ำตก สุดท้ายเราก็ถึงจนได้ ปัญหาก็ตอนเดินขึ้นนี่แหละครับ ข้างล่างใหญ่นะ ดูข้างบนคิดว่าเล็ก ปลาแบบเยอะมากครับ พัว ผา ดูปลาเต็มเลยลูก นี่ไง ปลาเยอะมากครับ เห็นไหมเอ่ย ปลาแบบเยอะ เนี่ยทะเลของจริง มันตกมาจากตรงนู้น